ขอบคุณครับ นะครับ เทปไปรายการปลดระบบอย่างขอบคุณครับ ว่าไงหนู เอามาให้พี่พรุ่งนี้นะ โอเค แล้ว พี่ป้อกลับตามเรามาเปล่า โอเคโอเครู้เรื่องลง โอเคเดี๋ยวพี่ได้โทรหาเขาไว้ ครับครับ ก็พี่ป้อกำลังมานะครับก็เดี๋ยวจะนะก็เห็นเขามาบ้านโป่งทั้งทีก็เลยดูแลเขาหน่อยแล้วก็ต้อนรับเขาอย่างดีหน่อยก็จองรีสอร์ทให้กับพี่ป้อดูแลค่าที่พักให้กับพี่ป้อไป นะครับ นานๆเขามาสักที สิ่งที่จริงใจมาเลยครับขอบคุณครับ รอเจออีก10ครั้ง14ถ้าเจอกันครับ14ครับพรุ่งนี้ดมไม่นอนได้ครับพรุ่งนี้อยู่ใกล้บ้านได้แน่นอน สวัสดีน้องนันนิดด้วยครับพรุ่งนี้มีติ้งอีกไหมแม่โอนไม่เป็นลูกพรุ่งนี้ได้อีกครับแม่ตื่นเช้ามาโอนได้เลยครับขวัญใจมาด้วยครับน้องขวัญใจก็มา ไอ้ฝันมาคืนนี้ไหมน่าจะมาคืนนี้นะครับ ช่วยกันคนละร้อยก็มากแล้วใช่ครับขอระบบติ้งคนละร้อยได้ไหม1,700คนให้กับหัวหน้าผู้ที่รอแล้วก็ ใจดีคนนี้ ขอคนละติ้งได้ไหม ขวัญใจมาพร้อมพี่ป้อใช่ครับ หัวหน้าผู้รอเราขอบคุณครับ ไม่เคยไปเลยครับไม่เคยไปออกรายการอะไรเลยครับ ไม่เคยไปออกรายการเลยต้ามความสุขขอบคุณครับน้องกฐินน้องๆก็เป็นความสุขของพี่เหมือนกัน ปิ๊งไปแล้วครับขอบคุณคุณแพรวครับ ไปหาที่วัดได้ไหมอ๋อเดี๋ยวนะก็กลับแล้วครับ คนละร้อยช่อใหญ่เลยครับใช่ครับผม1,700คนเนี่ย ถามชื่อติ๊งได้ไหมวีรพงษ์เผ่าล้วนงามครับคุณฝนน้ำเนี่ยคนละติ๊งเนี่ย1,700คนคนละติ๊งนะรับรองได้เยอะเลยรับรองได้เยอะมากๆเลยคนละติ๊งพอติ๊งเท่าไหร่ครับติ๊งละร้อยก็ได้ ขอบคุณแม่น้อยครับ ขอบคุณครับ14โคราชไหมใช่ครับรีบไปที่โคราชครับผม พรุ่งนี้สายแม่ติงได้ครับขอบคุณแม่ละไมครับแสดงว่าติงถูกต้องครับ ติงเข้ามาได้ๆนะ ติงแล้วครับขอบคุณคุณพี่เอครับไปแล้วจ้ะติงละร้อยได้เลยครับพี่น้ำตาลนะครับ ขอบคุณทุกคนนะติงได้เรื่อยๆเด้อ ไม่ทิ้งครับผมรอชมหน้าเวทีวันออกได้เลยครับผมซื่นใจมันซื่นใจ ติงแล้วจ้าขอบคุณครับ ขอบคุณระบบติงนะที่ติงกันเข้ามาเรื่อยๆเลยติงกัน